สบายดีและมืัอนี้เฮาก็สิมาแกงคนเนาะสิมมาแกงก็คืออันนี้ก็คือน้ำมะ้าดาวน้ำมะนาวผสมนะปลาสมเนาะเอาสิมาแกงคนมาเอิ้นเข้ามารีวิวน้ำมั่งนาวเนาะแต่เบิ่งมีแอคชซันมาเข้าสิเป็ดเจไดาเบิ่งนะเฮาสิตัวเข้ามาเอิ้นตอนนี้หอยมาให้โฆษณาเอาให้กิ๊บสเตนะมาก็คือเฮหอยให้เข้ากินอย่างนี้แล้วเบิ่งรีแอคเข้าเพาเขาสิเป็ดเจไดาฝากติดตามในเดี๋ยวเอาจิไประทายนะเบิ่งสถานที่ก็คือส่วนสาธารณะเนาะเดี๋ยวเหาไประทาย จะคือโครโชคดีเดยนะฟาดตินตามมึงนี่เด้ไปดีเนาะมึงนี่เขากระห้าำทอาบนกระทะดีข่อชียก่คำเลยค่ะที่บ้านตาม้าคตโชคดีมักดีสินค้าเขาเนาะตามมาเลยเนาะสคตรโชค ใจคอเต์อกนกาทีตการพรเซนเตอร์นะไม่เด kind of ี๋ยวเขาให้ค่าเช่อเวลาให้สนใจวะอันนี้ก็คือน้ำส้มนี้เบ้อเอาน้ำปีน้ำเอยนัดเอามนนี่มาจับจับอันนี้ก็คือ สคริปที่จะต้องอานก็คือรีวิวน้ำซุ้มก็คือน้ำซุ้มเคี่ยวว่านกโอเคกินแล้วว่านชื่นใจโถือว่านเกียวสิเ่ย่ <c oughs> <c oughs> าก็ทราตองนีแอคชั่นหจะเริ่มผารเลนอ,อันนี้หม่ไม่เนื่นใจโอ,อวนเ <c oughs> <c oughs>

เด okay. ียวโอเคขอบใจบ้านผมมาช่ชมอันนี้ก็คือคลิปแกงนะเดียวเอาเดช่องยูทูปพอน้องเมื่อกี้อน้องติดตามอันนี้ก็คือค่าเส้นเวลาหายคลิปขอบใจวิดจ้องติดมา

อันนี้เป็นห้งกุญอยู่ร่วมกันยอลยไ่เอยเ้ามาเดี๋ว่าตะกว่ามันกุญใส่ไส้สินุกนี่ยน้องซื้อยังไงซื้อคิวซื้อไคิวแอนอายุกี่ปีสิบสมสิบสามีไอซีเฮ็ดน้ำส้มมาถ้าน้องดูอยู่จิ้งขาก็คือตามน้ำน้ำไหมน้องก็คือันจะคิปที่ไอเทนมาก็คือน้ำส้มเคียวว่าอกาโอเคกินแล้ว ว่านซื่นใจโอ้เธอหวานเจี๊ยบเด้อจะไว้จะไว้จะไวปหู้นึงไปไปไปมืหู้นี้ก็ได้จับไวปไหมจะวันนี้เด้อจับวันนี้เด้อเออประมาณนี้เอาจับจับโอ้ยเป็นดีเดอร์แล้วหนึ่งวันกันโอเคอันนี้ก็คือน้องอ่านแคปชั่นปุ๊บแล้วน้องก็ให้ละกระดุกคำง่าๆเลยเด้อตฮะกวาด้อากสั้นเลยโว้เป็นยังไงเออ สามสองน,นึงแอคชั่นละนองก็รีวริวตามีค่าเลยด้ย 3, 2> 2, 1, อสามสองนึงแอคชั่นสมเขียวหวานกาโอเคกินแล้วสีใ่ใจโอเธอวันเจี๊ยกทำยังไงโอเธอหาจี๊ยบโอหวานจี๊ยบ哎 มีจะได้าคํ้าสัวหนเชียรอะอนีไิ้งไบโอเคคำนี้เผ็ดนำซึมใจน้ำส้มเคี้ยววานกะโอเคกินแล้วว่านซึมใจโอ้เธอว่านเจียบไข่หรือกระดุกมีอะไรเนี่ยโอ้จะคำเยีะยวไทยนาบ้านบ้านเนะอามนทานเพีนี้เอามาทานเนีานบานเนี่เอลละลเต็มตเต็มตัวสแอค ำข้มแก้วว่านกาโอเคกินแล้วซึ้งใจโอ้เชื่อหวานเจี๊ยบเริ่มไม่โอเคแล้วเดี๋ยวมาเน่งมาเน่งมาเน่งถ่ากูเชื่อโหอ้โห ตัวรยาตัวเ่ยตัวมรรองมีรรยาองสเบิงสิเบงสิเบงสเบงเข้ามดเข้ดอหู่ปยขนาดนัน

คณะนี้เฮาก็แกงคนได2คนแล้วโดยไปเฮาติดตามเบิ่งว่าเฮาสิไปไดเนาะนี่ก็คือยังเหลือคนนึงเอาไปหติดตามาสิแกงไปากคลิป้บันจบไปวันนี้เนาะเดี๋ยวนี้เฮาบ่ได้ผู้สุดีคนที่3เลยรีวิวสินค้าของเฮาเนาะก็ถึงนําส่งกะโอเคแล้วเคอยู่อยเฮาเนี่ยลูกแม้โอ้เป็นแหมบ่ได้ เดี okay. ๋ยวฟาวเพื no. no. so ่อแกะมกันท no. ีนั้นจบท่านินเดี๋ยวัือนำชมื่อว่าาโอเคกินแล้ววาน่นใจินซื้อเยบอีบก็าเอาเดียวนำชมเือว่านตาโอเคกินแล้ววานช่ใจมอกแล้วเีลงแล้วไยะแอคชั่นเราจะเริ่มเลยเด้อ

อาอเลยล่ะไอ้ยิงปืนยิงปืนยิงปีนยิงปืนิิงปืนนิงกันยิงปื